เพชรน่ะบอกว่าทนเห็นเก่งเสียใจไม่ได้ เก่งก็เลยบอกว่าทนเห็นเสียใจไม่ได้ แต่ทำให้เสียใจโดยที่เขาไม่ต้องเห็นใช่ไหม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวขาเมาส์นิยายทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง catleen นักเล่าเรื่องนะคะ คราวที่แล้วเราจบกันตรงที่มีมือที่สามที่พยายามจะเข้ามาแทรกกลาง แล้วทั้งสองคนจะจัดการกับปัญหาเหล่านั้นยังไง มาฟังเรื่องเล่าในวันนี้เลยค่ะ นิยายแบบเต็มเรื่องหาอ่านได้ที่เมป ReadAWrite และธัญวลัยค่ะ เพื่อนๆไปกดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะ
พี่เพชรเขาก็เลยบอกว่าก็มันไม่มีอะไรก็พูดคุยธรรมดาก็เลยไม่รู้จะเล่าอะไร น้องก็โมโหขึ้นเลย แล้วต้องรอให้มีอะไรก่อนหรือไง ให้มันสายไปแล้วให้อีนั่นมาแย่งผัวกูก่อนหรือไง มึงถึงจะมาบอกกูโหยเก่งก็แบบว่าพูดเสียงสั่นด้วยความโมโหมากแบบขึ้นเร็วมาก พี่เพชรก็แบบเก่งอย่าพูดจาแบบนี้ไม่น่ารักเลย โดนพี่ดุไปอีก แล้วก็ดุต่อด้วยว่าเนี่ยไปพูดกันท่าต่อหน้าแนนแบบนั้นน่ะแนนเขาก็ต้องสงสัยแล้วใช่ไหมว่าทำไมเก่งต้องกันท่าขนาดนี้ เก่งน่าจะควบคุมตัวเองให้ดีกว่านี้นะโอ้ประโยคสุดท้ายนี่แหละทำน้องโกรธมากไปสวนกลับไปอีกว่าเนี่ยกลัวมันสงสัยแต่ไม่กลัวกูเสียใจใช่ไหมกูเป็นอะไรกับมึงเป็นแค่เมียเก็บหรือไง ถึงตอนนี้น้องก็ร้องไห้แล้วนะพูดไปร้องไห้ไปแต่อีพี่เพชรมันยังโง่อยู่ มันบอกว่าเก่งหยุดพูดแบบนี้เดี๋ยวนี้นะตอนนี้คือน้องอารมณ์ขึ้นสุดๆก็คือหยุดไม่ได้แล้ว น้องสวนไปอีกประโยคชุดใหญ่แต่เราคงอ่านให้ฟังไม่ได้เพราะอารมณ์มันเยอะมากในนั้นเราเองอ่านไปก็จะร้องไห้ เอาเป็นว่าข้อความก็คือประมาณว่าจะไม่หยุดพูด จะไม่ฟังอีกแล้ว คือแบบน้อยใจว่าตัวเองอะทำดีมาตลอด ยอมเป็นคนรอ สร้อยที่ให้มาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่ามาให้ใส่เพื่อที่จะได้กันท่าคนอื่นออกไป แต่พี่เพชรไม่เคยใส่เลย นั่นแปลว่าพี่เพชรเปิดโอกาสให้คนอื่นตลอด ในขณะที่เขาจะต้องประกาศให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองมีแฟนแล้ว มันไม่ยุติธรรม น้องถามว่าเขาจะต้องรออีกนานแค่ไหนโอ้ยมันเชื่อเฉือนนะมัน เราอ่านแล้วเจ็บแทนน้องอะตวาดใส่พี่เพชรเสร็จก็เดินเข้าห้องตัวเองปิดประตูล็อกห้องนั่งกอดเข่าร้องไห้ในความมืดร้องจนไม่มีน้ำตาจะไหลผ่านเวลาผ่านไปนานแค่ไหนก็คือไม่รู้ไม่ว่าเสียงเคาะประตูจะดังจากข้างนอกยังไงก็ไม่สนใจคือที่ร้องเนี่ยมันก็คือเสียใจแหละพี่เพชรทำแบบนี้แต่ขณะเดียวกันก็รู้ว่าตัวเองอะทำพลาดเพราะว่าเขารู้ว่าพี่เพชรเนี่ยจะไม่มีวันเปิดเผยเรื่องของตัวเองแต่ที่ยอมอยู่ที่ผ่านมาก็คืออย่างน้อยขออยู่อย่างนี้อย่างมีความสุขให้นานที่สุดไม่ได้อยากให้มันจบเร็วเกินไปแต่วันนี้มันความสัมพันธ์เนี้ยมันกำลังจะจบแล้วเพราะว่าเขาดื้อดึงและก็ไม่ยอมอดทน เออก็โทษตัวเองว่าถ้าจะต้องแยกกันตอนเนี้ยก็เป็นเพราะตัวเองนี่แหละ คืออ่านแล้วมันก็จุกนะ ส่วนพี่เพชรเนี่ยเห็นน้องระบายออกมาแบบนั้นแน่นอนตกใจมาก ก็คือมันมันเหมือนแบบน้องได้ปล่อยสิ่งที่อยู่ในใจออกมาจนหมด คือรู้แหละว่ามันผิดที่ตัวเองอะรู้ว่าตัวเองเป็นคนเริ่มต้นให้ทำให้ปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้น เพราะเขาอะไม่ยอมเปิดเผยความสัมพันธ์ใช่ไหมล่ะ ก็เลยไปง้อ ทีนี้เคาะประตูห้องเท่าไหร่น้องก็ไม่ออกมานะเขาก็นั่งรออยู่หน้าห้องเลยนะ ก็ได้ยินแต่เสียงร้องไห้ ก็ยิ่งรู้สึกผิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุทั้งหมด แต่ในเมื่อเคาะประตูเท่าไหร่น้องก็ไม่ออกมา เรียกให้กินข้าวก็ไม่ยอมออกมา เรียกให้กินน้ำก็ไม่ยอมออกมา ผ่านไปหลายชั่วโมงจนในที่สุดน้องก็ออกมา เพราะอะไรปวดฉี่ต้องมาเข้าห้องน้ำค่ะ แต่ระหว่างที่ออกมาก็คือจากเด็กที่เคยสดใสร่าเริงขี้อ้อนก็เปลี่ยนเป็นคนเฉยชาไม่สนใจพี่เพชรเลย ก็ทำให้พี่เพชรตกใจแล้วก็กลัวมาก ก็ตามง้อสุดฤทธิ์เข้าห้องน้ำเสร็จกำลังจะเดินเข้าห้องนอนของตัวเอง พี่เพชรก็แบบก้าวตามแต่เขาไม่สนใจไงกำลังจะปิดประตูใส่หน้าพี่เพชรทำยังไงเอาแขนไปขวางประตูไว้ เป็นไงล่ะประตูหนีบแขนจ้าโอ้ยทีนี้เก่งเขาก็ตกใจว่าแบบเออเป็นอะไรเจ็บหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่เพชรก็เลยใช้มุกนี้อ้อนน้องเต็มที่ว่าน้องจะต้องดูแลรักษา คือบอกเลยว่าฉากนี้คือน้องใจแข็งมาก น้องก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยไปดูแลตัวเองได้กลับไปนอนที่ห้องเถอะทีเนี้ยอีพี่เพชรมันก็ต้องใช้ลูกตื้อเท่านั้นคืนนี้ต้องนอนห้องนี้เท่านั้น ก็เรียกว่าตื้อจนได้ผลละเออน้องก็ยอมให้นอนด้วย แต่เข้ามานอนปุ๊บน้องก็หลับ เพราะว่าร้องไห้จนเหนื่อย วันต่อมาพี่เพชรก็เลยไปจัดการเรื่องน้องแนนให้เสร็จสิ้นราบคาบด้วยการให้ข้อมูลที่น้องแนนต้องการแบบพรืดเออเสร็จแล้วก็บอกน้องแนนว่ามีแฟนแล้วเออทำให้น้องแนนแบบรู้ว่าตัวเองไม่มีหวัง จัดการมือที่สามออกไปได้ทีนี้ก็มาจัดการเจ้าตัวก็คือพี่เพชรกลับมาบ้านทำโทษน้องเก่งเพราะว่าน้องพูดจาภาษาพ่อขุนที่ที่ห้ามเอาไว้และวิธีการทำโทษของเขานั้น เอาเป็นว่าทำโทษแบบใดที่จะทำให้น้องเก่งพูดคำหยาบอยู่เรื่อยๆอะจ๊ะเพราะว่าการทำโทษนั้นถูกใจหรือเปล่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสองคนปรับความเข้าใจกันได้ก็มีฉากสวีทหวานแหววจ้าแล้วอยู่ๆก็มีโทรศัพท์ทะลุกลางป้องขึ้นมาเป็นพี่โทนนั่นเองพี่โทนทะเลาะกับแฟนค่ะก็เลยมาหาเพื่อนเป็นที่ปรึกษาใจความสำคัญของการทะเลาะกันนั้นก็คือว่าพี่โทนเนี่ยได้รับข้อเสนอให้เรียนต่อปริญญาเอกโดยทุนของมหาลัยทีนี้ถ้าการเรียนต่อปริญญาเอกมันก็คือต้องอยู่ต่ออีกอย่างน้อยแบบสามปีห้าปีเขาก็ไปคุยกับแฟนเขาใช่ไหมซึ่งแฟนเขาเนี่ยก็บอกว่าจะไม่อยู่ด้วยเออนึกออกไหมคือคือผู้ชายอ่ะจะต้องอยู่เรียนต่อแล้วเขาก็อยากจะให้แฟนเขาอยู่ด้วยเขาก็เสนอว่าเออแต่งงานกันเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขายินดีจะได้อยู่ด้วยกันแต่ผู้หญิงอ่ะไม่อยากแต่งผู้หญิงเขาอยากจะกลับเมืองไทยไปทำงานเขาก็บอกว่าถ้าจะต้องเรียนก็เรียนไปเขาจะไม่ห้ามแต่ก็คือเหมือนกับเป็น long distance relationship ก็ได้ก็คือต่างคนต่างกลับไปทำงานทำหน้าที่ของตัวเองเออซึ่งนั่นแหละประเด็นเนี้ยมันทำให้พี่โทนน่ะเสียใจ
ก็เลยมาหาเพื่อนแล้วก็กินเหล้าคือเหตุผลที่เสียใจคือเขารู้สึกว่าผู้หญิงอะไม่ได้วางอนาคตร่วมกับเขาเหมือนที่เขาอะอยากจะวางอนาคตร่วมกับผู้หญิงนึกออกไหมแล้วก็ให้กลับบ้านไปกิกกี้เขาเป็นคนน่ารักไงถ้าเกิดมีผู้ชายมาจีบอย่างเงี้ยแล้วเขาจะกันท่าได้ยังไงก็พูดง่ายๆก็คือห่วงแฟนนั่นแหละทีเนี้ยก็อยู่กินเหล้ากันจนดึกดื่นโทนก็ระบายความอัดอั้นของตัวเองออกมาเรื่อยๆกินจนถึงตีสองพี่เพชรกับเก่งก็เห็นว่าดึกแล้วก็เลยขับรถไปส่งที่บ้านทีเนี้ยฉากการทะเลาะกันของพี่โทนกับแฟนเขาเนี่ยสะท้อนมาถึงความสัมพันธ์ของตัวเองเพราะว่าคือพี่เพชรมาเรียนปริญญาโทเนี่ยเขาเรียนแค่สองปีนึกออกไหมในขณะที่เก่งเนี่ยเขาเรียนปริญญาตรีเขาต้องเรียนสี่ปีวันที่พี่เพชรมาเริ่มมาเรียนเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นปีสองแปลว่ากว่าเก่งจะจบอะใช้เวลาสามปีพี่เพชรจบก่อนถ้าจบแล้วกลับเลยก็คือต้องแยกกันเออประเด็นอยู่ที่ตรงนี้ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับสิ่งที่พี่โทนกับแฟนเขาเป็นก็คือคนนึงอยู่เรียนต่อคนนึงต้องกลับเออทีเนี้ยเขาก็ระหว่างนั่งรถกลับบ้านเขาก็เลยถามพี่เพชรว่าเรียนจบแล้วจะกลับเลยหรือเปล่าอีกหน่อยอะเราก็จะเป็นเหมือนพี่โทนกับแฟนเขาใช่ไหมซึ่งพี่เพชรตอบไม่ได้พี่เพชรก็บอกว่ามันยังไม่ถึงวันนั้นก็อย่าเพิ่งไปนึกถึงปัญหาที่ยังไม่เกิดเลยโอ้ยแค่คิดก็เศร้าแล้วอะและแล้ววันที่พี่เพชรเรียนจบก็มาถึงซึ่งวันรับปริญญาคือทุกอย่างชื่นมื่นมากน้องได้ถ่ายรูปคู่กับบัณฑิตปริญญาโทและได้โพสต์ลงโซเชียลด้วยซึ่งก็คือทำให้น้องแบบดีใจมากเขาคบกันมาช่วงระยะเวลาสองปีเนี่ยคือเขาถ่ายรูปคู่กันตลอดแต่เขาไม่เคยได้โพสต์ลงโซเชียลเลยก็คือถ่ายแล้วก็เก็บไว้ดูกันเองสองคนแต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้โพสต์รูปน้องก็คือดีใจสุดๆแล้วก็ได้รับข่าวดีหลังจากนั้นก็คือว่าเด็กต่างชาติที่ไปเรียนที่อเมริกาค่ะเรียนจบแล้วอะสมมติว่าเรียนปริญญาโทเนี่ยจบสองปีใช่ไหมมันจะมีอีกปีหนึ่งที่เขาเรียกว่า practical training เอ่อที่จะให้อยู่ทำงานได้โดยไม่ต้องใช้วีซ่าไม่ต้องใช้ working permit เออทำได้เลยคือสมัครงานก็ทำได้แต่ก็ต้องเสียภาษีอะไรปกตินะซึ่งพี่เพชรก็เลยไปบอกเก่งว่าเออจะอยู่ทำ practical training ต่อนั่นก็คือเท่ากับว่าเขาจะได้อยู่ที่อเมริกาต่ออีกหนึ่งปีอยู่กับน้องจนน้องเรียนจบแล้วก็ทำงานร้านอาหารไปด้วยจะได้แบบไม่ได้อยู่ว่างเกินไปมันก็เป็นข่าวดีแฮปปี้ทั้งสองคนก็ได้ใช้ชีวิตคู่ต่ออีกหนึ่งปีทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างดีน้องก็เรียนหนังสือจนจบวันสอบวันสุดท้ายพี่เพชรก็ลางานแล้วก็ไปรับกลับมาฉลองที่บ้านพี่เพชรก็ลางานแล้วก็เตรียมอาหารอะไรให้เสร็จสรรพเลยแล้วก็เลี้ยงฉลองด้วยการดื่มเบียร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็รู้อยู่แล้วว่า limit ของน้องอยู่ที่ไหน วันนี้ก็เป็นวันฉลองไงก็เลยให้ดื่มได้เต็มที่น้องก็เกิดอาการมึนเมาแล้วก็หลับไปตื่นเช้ามาน้องก็ไม่เห็นใครบ้านเงียบเดินออกจากห้องนอนมาก็เห็นจดหมายกระดาษแบบเป็นเหมือนกระดาษพับอะวางอยู่บนเคาน์เตอร์ก็ไปหยิบมาอ่านข้อความก็คือเป็นจดหมายจากพี่เพชรเป็นจดหมายที่บอกว่ารักน้องมากแต่ก็ขอโทษที่ให้มากกว่านี้ไม่ได้ขอโทษที่เป็นคนเห็นแก่ตัวคือขอโทษทุกอย่างแล้วก็
บอกว่าตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันกับเก่งเนี่ยคือมีความสุขมากจะจดจำความรู้สึกนี้เอาไว้ตลอดไปแล้วก็ขอให้เก่งมีชีวิตที่ดีเจอคนรักที่ดีที่ไม่เห็นแก่ตัวเหมือนกับตัวเองสรุปแล้วมันคือจดหมายบอกเลิกน้องอ่านแล้วก็ช็อกมากก็เดินไปเปิดประตูห้องนอนของพี่เพชรก็พบกับความว่างเปล่าในห้องไม่เหลืออะไรเลยก็คือเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าพี่ไปแล้วแต่ใจก็ยังไม่อยากเชื่อไงก็โทรศัพท์กดโทรศัพท์โทรไปหาพี่เพชรแต่มันก็ขึ้นบอกว่าโทรไม่ได้น้องเก่งคิดอะไรไม่ออกก็เลยโทรหาพี่โทนที่เป็นเพื่อนสนิทกับพี่เพชรพี่โทนก็โอเครีบมาหาเลยเพราะว่าเพื่อนอะสั่งไว้แล้วแล้วพี่โทนก็เป็นหนึ่งเป็นคนที่ไปส่งพี่เพชรไปสนามบินก็เลยรู้ทุกเรื่องก็เลยรีบมาหาน้องน้องก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นน้องก็ถามแล้วที่พี่โทนเขาก็บอกว่าเพชรน่ะกลับไทยไปแล้วเออน้องก็เลยถามว่าทำไมพี่เพชรไม่พูดกับผมตรงๆพี่โทนก็บอกว่าเออคือพี่พยายามเตือนมันแล้วว่าให้พูดอย่างตรงไปตรงมาแต่ว่าเพชรน่ะบอกว่าทนเห็นเก่งเสียใจไม่ได้เก่งก็เลยบอกว่าทนเห็นเสียใจไม่ได้แต่ทำให้เสียใจโดยที่เขาไม่ต้องเห็นใช่ไหมก็คือเห็นแก่ตัวนั่นแหละทีเนี้ยน้องก็เลยแบบโอเครับรู้ละรู้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเข้าใจทุกอย่างแล้วถึงแม้ว่าพี่โทนจะพูดแค่ประโยคไม่กี่ประโยคก็ตามก็เลยน้องแล้วน้องก็ไม่โวยวายอะไรเลยนิ่งมากโทนก็กลับบ้านไปน้องก็นอนเสียใจอยู่ที่โซฟานั้นอะข้ามวันข้ามคืนร้องไห้จนไม่มีน้ำตาจะร้องก็คนอกหักอะเนาะโดนทิ้งเสียใจก็เข้าใจได้แหละในที่สุดพี่เพชรก็อยู่ๆก็โทรมาคือเขาก็คงเป็นห่วงน้องกลับไปถึงเมืองไทยแล้วมันก็คือแบบประมาณว่าสองวันถัดมาอะไรเงี้ยก็เออเขาก็คงโทรมาหาโทรแล้วก็ถามว่าเออแบบน้องรู้หรือยังเป็นอะไรเป็นยังไงอะไรเงี้ยอันนี้คือเบื้องหลังนะไม่ได้เขียน <laughs> เออแล้วก็คือรู้จากโทนว่าน้องนิ่งมากนิ่งจนโทนยังกลัวพี่เพชรก็เลยโทรมาหาน้องน้องก็รับสายแล้วก็ถามว่าถ้าจะทิ้งกันแล้วจะโทรมาอีกทำไม แสบเจ็บมากเจ็บแทนเออพี่เพชรเขาก็ตอบว่าพี่เป็นห่วงเห็นโทนบอกว่าเก่งนิ่งมากนิ่งจนกลัวเออพี่เก่งก็ถามว่าเป็นห่วงเหรออยู่น้ำเสียงสูงว่าแบบทำกันขนาดนี้ยังจะมีความห่วงใยอะไรให้กันอีกพี่เพชรก็บอกว่าพี่ขอโทษพี่รู้ตัวว่าพี่มันเลวไม่แก้ตัวอะไรทั้งนั้นพี่โทรมาให้ด่าถ้าเก่งอยากจะระบายอะไรก็ลงมาที่พี่ได้เลยใส่ความโกรธมาได้เต็มที่น้องจากที่แบบร้องไห้จนไม่มีน้ำตาก็ร้องอีกครั้งนึงแล้วก็พูดก็เลยด่าเลยทีเนี้ยก็ด่าว่ามึงทำกับกูอย่างนี้ได้ยังไงมึงบอกว่ารักแต่มึงก็ทำร้ายกูได้ร้ายกาจมากพี่เพชรก็ไม่มีข้อแก้ตัวอะไรนอกจากคำว่าพี่ขอโทษน้องก็ด่าต่อบอกเพราะอย่างนี้ใช่ไหมถึงไม่เคยเปิดเผยเรื่องของเราเพราะรู้ว่าวันหนึ่งมึงจะทิ้งกูไปแบบนี้มันหลอกให้กูทำดีหลอกให้กูเคลิบเคลิ้มทำให้หลงไปกับความรักของมึงแล้วมึงก็หายไปหัวใจกูจะเป็นยังไงเคยคิดบ้างไหมคิดอยากจะดีด้วยก็ดีอยากจะทิ้งก็ทิ้งไม่ต้องสนใจความรู้สึกกันเลยใช่ไหม มึงมันเหี้ยมึงมันเลวก็คือด่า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 แล้วประโยคสุดท้ายก็บอกว่ากูเกลียดมึงชั่วชีวิตน้องตะโกนสุดเสียงใส่โทรศัพท์แล้วก็ตัดสายขว้างโทรศัพท์ทิ้งแตกกระจายไปเลยจ้านั่นคือครั้งสุดท้ายที่เพชรเก่งได้คุยกัน
ตอนนี้เป็นตอนดราม่าใครฟังแล้วอินบ้างยกมือขึ้น คนเล่าละหนึ่ง ถ้าใครฟังดีๆ ก็จะได้ยินเสียงขึ้นจมูก อู้อี้อู้อี้บางช่วงบางตอน นั่นแหละจ้ะ แอบไปร้องไห้มา ขนาดมาอ่านเองทีหลังร้องไห้มากกว่าตอนที่เขียนอีกนะ เมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้ซะแล้ว ความรักของทั้งคู่จะเป็นยังไงต่อไป เมื่อเขากลับมาเจอกันมันจะสานสัมพันธ์หรือว่าเลิกกันไปเลยเด็ดขาด รอลุ้นและติดตามได้ในคลิปหน้าค่ะแบบเต็มหาอ่านได้ที่เมป ReadAWrite ธัญวลัยค่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ไปกดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันหน่อยนะคะ ขอพูดถึงนิยายเรื่องใหม่ชื่อเรื่องเลือดแค้นตระกูลสิงห์ตอนเมียอสรพิษอ่ะพรีวิวนิยายกันนิดนึง พระเอกของเรื่องนะคะ เป็นลูกชายคนโตของตระกูลอัสลาน เป็นนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่และมีอำนาจมากในประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็คือลูกชายคนโตจริงๆแล้วเป็นคนรักสันโดษแต่ว่าครอบครัวอยากให้แต่งงานมีลูก สร้างทายาทให้ตระกูลก็เลยบังคับแต่งงานกับลูกสาวตระกูลผู้ดีเก่าคนหนึ่งก็คือเป็นหนี้ตระกูลอัสลานก็เลยส่งลูกสาวมาขัดดอก แต่ตัวลูกสาวอ่ะเป็นสาวไฮโซที่ไม่อยากจะต้องมาลำบากลำบนในดินแดนห่างไกลถิ่นทุรกันดารก็เลยบังคับให้น้องชายแต่งหญิงไปแต่งงานแทน น้องชายก็ไม่ได้ยินยอมแต่เพราะว่าตัวเองมาอาศัยอยู่บ้านเขาไม่ต่างกับผู้อาศัยไงเจ้าของบ้านสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำก็เลยจำใจว่าจะต้องไปแต่งงานแทน ถ้าจะว่ากันตรงๆอ่ะมันก็เป็นแผนตื้นๆเนาะเพราะว่าแค่แต่งงานก็รู้แล้วว่าวันนี้ผู้ชายแล้วมันจะรอดได้ยังไง คนเป็นพี่สาวก็เลยบอกว่าให้น้องอ่ะไปมัดใจผู้ชายเอาซี่หาวิธีมัดใจให้ได้ แล้วมันจะมีวิธีไหนล่ะ แล้วถ้าเกิดพระเอกรู้ว่าคนที่แต่งงานด้วยเป็นผู้ชายจะเกิดอะไรขึ้น เรื่องราวสนุกๆจะเริ่มขึ้นหลังจากนี้แหละยังไงก็ฝากไปติดตามนะคะ เลือดแค้นตระกูลสิงห์ตอนเมียอสรพิษโดย catleen แล้วก็ฝากอย่างสุดท้ายค่ะ ฝากกด subscribe ช่องนี้นะคะ ใครฟังคลิปเล่านิยายแล้วชอบก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ คอมเมนต์ด้วยก็ดีค่ะ มาพูดคุยกันนะคะ จะเมาส์เกี่ยวกับเนื้อเรื่องยังไงก็ได้นะคะ แล้วถ้าใครมีเพื่อนที่ชอบฟังพอดแคสต์เพลินๆ ก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้กัน ส่วนใครที่อยากอ่านนิยายแบบเต็มรูปแบบนะคะ อีบุ๊กโหลดได้ที่ เมป ค่ะ รายตอนหาอ่านได้ที่ ReadAWrite และธัญวลัยนะคะส่วนใครที่อยากติดตามการอัปเดตข่าวสารต่างๆ จากนามปากกา catleen นะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพจ เอ่อ X หรือว่า TikTok ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย